สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะ คลิปนี้นะคะชิชาจะมาพูดถึงการเรียนออนไลน์กับมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ ทั่วโลกเลยคือทุกคนเนี่ยสามารถลงเรียนได้นะคะถ้าลงเรียนเป็นภาษาเกาหลีนะคะ กับมหาวิทยาลัยของเกาหลีเลย คือเรียนตอนนี้ได้ใบเซอร์มาแล้วนะคะ ใบเซอร์ที่พูดถึงก็คือใบ certificate นะคะ เป็นใบรับรองทางภาษา ใครที่แบบว่าลงเรียนภาษาเนี่ยก็สามารถนำใบนี้ไปเป็นเสริมใน portfolio หรือว่าเรซูเม่ของเราได้นะ อันนี้เนี่ยก็มีหลายมหาวิทยาลัยเลยไม่จำเป็นต้องเกาหลีใต้นะทุกคนคือทั่วโลกอะ่ะ แล้วก็จะมีหักผ่านบัตรของเรา อันนี้เดี๋ยวชิชาจะมาพูดถึงทีหลังนะคะ แต่บอกก่อนว่าชิชาเนี่ยเรียนผ่านของ Coursera ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถลงเรียนได้เลย ชิชาลงเรียน สอง มหาวิทยาลัยนะคะ ก็มีของมยอนเซนะคะ เป็นหนึ่งใน สาม ของมหาวิทยาลัยสกาย ประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นอันดับต้นๆเลย ก็จะมีมหาวิทยาลัยโซลนะคะ แล้วก็ตัว K นี่ไม่แน่ใจว่ามหาวิทยาลัยอะไร แล้วก็ส่วน Y ก็จะเป็นยอนเซนั่นเองค่ะ ซึ่งมยอนเซเนี่ยเขาก็จะเหมือนรับนักเรียนชาวต่างชาติอยู่แล้ว ก็คือใครที่แบบว่าสนใจทางด้านภาษาเกาหลี แล้วก็เป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยแนะนำว่าเออที่ยอนเซเขาก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสอนนักเรียนชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะ ของคอร์สที่ชิชาลงนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันมีเรียนแบบนี้เสร็จแล้วคือด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะขอทุนรัฐบาลเกาหลี แต่ก็อันนี้ยังไม่รู้เลยเป็นเป็น plan เอาไว้ว่าเออเราอยากจะแบบว่าลงเรียนภาษาแล้วก็อยากจะไปต่อที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะแล้วก็เลยมีความสนใจว่าเอออยากจะลงเรียนภาษาเสร็จแล้วก็เข้าในทวิตเตอร์ก็เห็นว่าเอ้ยเขามีเรียนแบบนี้กันด้วยทุกคนแบบว่าเรียนออนไลน์กับมหาวิทยาลัยของเกาหลีก็เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเนี่ยมาสอนเลยนะคะชาก็เลยลองสืบข้อมูลไปแล้วก็ค้นพบว่าเอ้ยที่ Coursera เขามีแล้วก็ได้ใบเซอร์ด้วย เราจะต้องเสียเงินแยกต่างหากนะคะ ส่วนของชิชาเรียนก็คือไม่มีใบฟรีนะคะ หรือว่าใบที่เขาเหมือนแจกกัน เขาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเออมีใบเซอร์ฟรีเฉพาะบางรายวิชา แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มีนะทุกคน ชิชาลงเรียนก็ทั้งหมด สาม วิชา แต่ว่า สอง มหาวิทยาลัยนะคะ วิชาแรกที่เรียนก็จะเป็นภาษาเกาหลีเบื้องต้น อันนี้คือเหมือนฟื้นฟูอ่ะ คือชาเคยเรียนภาษาเกาหลีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยมัธยมไง แต่ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ลืมไปบ้างนะคะ ก็เหมือนโรงเรียนเบื้องต้นก็จะเป็นเหมือน first step Korea อันนี้คนเรียนเยอะมาก มันจะมีแบบว่ายอดนักเรียนให้เห็นนะ จะมีการทำข้อสอบนะคะ อันนี้คือง่ายๆ เป็นเบื้องต้นเลย เป็นตัวอักษรคำอ่าน แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีง่ายๆค่ะ เรียนแบบแบบทบทวนโรงเรียนเหมือนกัน แล้วก็สอบผ่านวิชานี้แต่ก็ไม่ได้เอาใบเซอร์ อันที่สองนะคะที่ชิชาเรียนก็จะเป็นการสนทนาภาษาเกาหลีนะคะก็วิชานะคะ Learn to Speak Korea ของมยอนเซ อันนี้เนี่ยก็ ตั้งใจจะเรียนเพราะว่าจะเอาใบเซอร์ของวิชานี้ เรียนสนทนาต่างๆนะคะ ก็จะมีสมุดนี่เลย อันนี้เป็นเลคเชอร์ของชิชานะคะ คือถ้าเราไม่ได้ print sheet ที่เขาสอนที่อาจารย์สอนนะคะเชื่อว่าการเลคเชอร์แบบนี้มันทำให้เราว่าเข้าใจได้มากขึ้นถามว่าเรียนรู้เรื่องไหมคือรู้เรื่องเลย รู้เรื่องคือเราเข้าใจอาจารย์สอนพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีซับแปลไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่กลัวว่าเฮ้ยเราจะเข้าใจที่อาจารย์พูดไหมก็จะมีซับเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะ แต่สำหรับชิชาเนี่ยสอนเข้าใจแล้วก็จะมีชีตแล้วก็เอาชีตมาอ่านด้วยค่ะ แล้วก็มีเลคเชอร์จากชีตด้วยอีกทีนึง แล้วก็จะมีทำแบบฝึกหัดนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นการสอบ การสอบของเขาก็จะเป็นสอบเป็นบทบทไปค่ะอย่างจากที่เราเนี่ยอ่ะเรียนบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งก็จะแยกแยกเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ค่ะ แล้วเราเรียนเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมีอ่านชีตมีคำศัพท์นะคะ แล้วก็ชิชาแนะนำว่าถ้าใครที่จะเรียนอ่ะ เออต้องจดไว้แบบนี้ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นทำข้อสอบได้แบบไม่งง เรียนไปปุ๊บชิชาก็ได้ใบเซอร์ของวิชานี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาให้เลย คือใบเซอร์อันนี้จะบอกก่อนว่าชิชาเสียเงินนะคะ ก็จะประมาณหักจากบัตร master ของเรา อันนี้ก็แล้วแต่ใครสะดวกจ่ายผ่านยังไงนะคะ ก็ลงรายละเอียดการหักเงินจ่ายเงินได้ค่ะ จะมีให้เราทวนชื่อก่อนว่าเออเราใส่ชื่อถูกไหมนะคะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แค่แบบแป๊บเดียวพอหักเงินปุ๊บนะคะ ใบเซอร์ก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้ทุกคน คือเขาถามว่าเออสนใจสมาชิกไหมก็สมาชิกแบบนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถลงเรียนได้ทุกวิชาเลยค่ะ แล้วก็สอบได้ทุกวิชามันดีกว่าการที่เราเนี่ยเรียนแล้วเอาใบเซอร์ที่หลังอะเพราะว่าบางคอร์สเนี่ย ลงเรียนอะค่าเรียนมันจะแพงกว่าการที่เราสมัครสมาชิกไว้ก่อน อย่างอันเนี้ยที่ถ้าสมัครสมาชิกใช่ไหมคะ ก็โดนไปประมาณประมาณพันสามพันสี่ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็ได้เรียนอีกวิชาหนึ่งทีนี้เนี่ยชิชาก็อยากจะมีอีกมอนึง ซึ่งมหาลัยเนี้ยมันเป็นมหาลัยที่เอ้ยมันมีชื่อเสียงนะซองคยูวาน อันนี้เนี่ยถ้าใครดูหนังที่แบบปักยูชอนเล่นน่ะซองคยูวาน Scandal อะค่ะ บัณฑิตหน้าใสหัวใจวาวุ่น เฮ้ยเราเคยดูเรื่องนี้แล้วเราก็คิดว่ามหาลัยนี้มันมีตั้งแต่สมัยโชซอนคือมันเก่าแก่มากๆ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยลูกขุนนางเท่านั้นที่จะได้เรียน เราก็อยากจะแบบเออมีใบเซอร์จากมหาลัยนี้เหมือนกันชิชาก็เลยลงเรียนเป็นภาษาเกาหลีระดับกลาง อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยแต่ว่าของที่นี่อ่ะอาจารย์พูดภาษาเกาหลีแบบล้วนเลยทุกคนแบบว่า ถ้าถามส่วนตัวนะ ในความคิดส่วนตัวของชิชาเนี่ย ระหว่างมอยอนเซกับซองกยูวานอะชิชาว่ามอยอนเซอะสอนเข้าใจมากกว่าส่วนซองกยูวานอะก็เข้าใจในระดับหนึ่ง จะมีบางส่วนที่แบบเอ้ยเหมือนเราจะเคยเรียนจากยอนเซแล้วในคอร์สที่สอง มันก็เอามาเชื่อมโยงแบบตอนที่ทำข้อสอบ แต่ข้อสอบของยอนเซอ่ะจะมีสอบฟังนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม แต่ว่าของซองคยูวานจะเป็นแบบแปลเนื้อเรื่อง แล้วก็ข้อสอบจะยากกว่า เพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีล้วนๆ อาจารย์ก็สอนเกาหลีล้วนๆเลย ตอนสอบคือห้ามตอบคำถามผิดเกินสามรอบ สามรอบที่ว่าคือผิดแบบไม่ผ่านเปอร์เซ็นต์เกรด เกรดของเขาก็จะแบ่งค่ะ ถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป คุณจะผ่านในบทต่อไป แต่ถ้าเกิดเกรดของคุณต่ำกว่า แปดสิบ อาจจะได้แค่แบบ ห้าสิบ อย่างเงี้ย ก็ต้องถือว่าไม่ผ่านนะคะ แล้วการไม่ผ่านเนี้ยถ้าเกิดเกิน สาม ครั้งเขาก็จะบล็อกการสอบ เจ็ด ชั่วโมง ซึ่งใน เจ็ด ชั่วโมงนี้สามารถไปทบทวนได้หรือไปทำบทอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนทางด้านภาษาเกาหลีระดับกลางที่ชาเรียนที่ซองกยูวานเนี่ย มีแบ่งเป็นข้อสอบใหญ่แบบ สิบห้า ข้อเลย สอง บทก็คือทั้งหมด หก บท ทีละ สาม บท ทีละ สาม บทจะมันก็เลยเหมือนแบบสอบย่อยแล้วก็สอบใหญ่ด้วยขึ้นเป็นใบเซอร์ของซองคยูวานให้ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมตามมหาลัยก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีชื่อที่วิชาที่เราเรียนขึ้นเป็นข้างล่างชื่อของเรา จะปริ้นเป็นแบบใส่กรอบไว้หรือว่าจะเอาไปใส่เรซูเม่หรือใบ portfolio ของเราเนี่ยก็ทำได้เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้จ่ายเงินผ่านบัตรเนี่ยบางวิชาก็อาจจะได้แค่เรียนเฉยๆแต่ก็ไม่ได้สอบนะคะ ก็จะไม่ได้ใบเซอร์แบบนี้ใบเซอร์เนี่ยจาก Coursera เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ปลอมแปลงเอกสารได้ค่ะ เพราะเขาจะมีลิงก์ตรวจสอบว่าเออเราเนี่ยเรียนจบคอร์สนั้นๆแล้วนะหากเป็นสมาชิกของ Coursera ได้ใช่ไหมคะ คือสามารถลงได้ทุกวิชาเลย เราสามารถเรียนแล้วก็สอบได้แบบไม่จำกัดเลย ก็เอ้ยทำไมเราไม่เรียนข้ามอีกระดับหนึ่งก็คือระดับสูงเพื่อได้ใบเซอร์อีก อันนี้คือกดเข้าไปแล้ว มันต้องมีแบบแปลข่าวเกาหลีเลย แล้วก็ต้องมีส่งงานอาจารย์ อันนี้คือเราต้องพิมพ์พิมพ์เป็นภาษาเกาหลีส่งอาจารย์ด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนแบบว่า มันน่าจะขั้น advance ไปถามว่าอยากเรียนไหมอยากเรียนอยู่ เรายังไม่พร้อมเลยเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ถึงขนาดนั้นอะแต่อยากเรียนอยากเรียนมากสำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยอยากจะเรียนนอกจากจะมีแบบว่าภาษาเกาหลีนะคะ มันจะพวกแบบสตาร์ทอัพก็มีนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องสตาร์ทอัพอันเนี้ยคือที่มหาวิทยาลัยเขาก็จะมีสอนเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่สนใจภาษาอังกฤษเนี่ยพวกมหาวิทยาลัยดังๆก็มีนะมีให้เลือกอีกเยอะมาก อันนี้ค่าใช้จ่ายของแต่ละวิชาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะทุกคน ก็ไปดูแล้วกันว่าใครที่อยากเรียนวิชาไหนเขาจะมีขึ้นเป็นราคาไว้ให้ค่ะ เราก็สามารถจ่ายเงินผ่านบัตรได้เลย หรือว่าเราจะรอเรียนเสร็จนะคะ สอบเสร็จจ่ายเงินได้ใบเซอร์ที่หลังก็มี หรือบางวิชาเนี่ยเขาก็จะห้ามเลยแบบว่าถ้ายังไม่จ่ายตังค์อ่ะได้แค่เรียนอย่างเดียว แล้วก็จะไม่ให้สอบไม่ให้แบบทำแบบฝึกหัดหรืออะไรเลย อันนี้ก็สามารถดูได้นะคะในรายวิชานั้นๆที่เราสนใจรู้สึกว่าเออโอเค แล้วก็ถามว่าได้ความรู้ไหมมันได้จริงๆทุกคนมันไม่ได้แบบแค่เปิดวิดีโอแล้วก็ผ่านมันไม่ใช่ มันมีสอบมันมีทำแบบฝึกหัดมันมีแบบสอบฟังนะคะ อย่างถ้าเกิดเรียนขั้น advance ก็มีแบบสอบเขียนด้วยแต่ว่าสอบพิมพ์ส่งงานอาจารย์ด้วยไปเลย แล้วเขาก็จะมีว่านักเรียนคนนี้ส่งแล้วกี่คน คนนี้มันจะมีอาจารย์ตรวจงานเนี้ยมันดีมาก แล้วเราก็เรียนกับมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะ ที่จะพูดก็คือตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หน่วยกิตของมหาวิทยาลัยนะคะ คือเราไม่ได้เป็นหนึ่งในนักศึกษาของเขาเลย อันนี้ยังไม่ใช่นะ ประมาณว่าอันนี้คือเราจบหลักสูตรออนไลน์ของเขาก็จะได้เป็นใบรับรองมาคือใบ certificate แบบนี้ค่ะ ก็สำหรับอันนี้ไม่มีอะไรอยากจะมารีวิวเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ Coursera นะคะ อยากจะแนะนำทุกคนใครที่มีความสนใจทางด้านนี้ ก็คิดว่ามันได้ความรู้อ่ะอืมสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
또 얘기를 난 하고 있어. 현실은 아닌 걸 알지만 바람이 나도 날개가 생겨버리지. 귀여워 all my dream. 아주.